ขอซาวเสียงแฟนๆวอลเลย์บอลในประเทศไทยหน่อยได้ไหมคะ ว่าการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก VNL ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ อยากให้ประเทศไหนทีมไหนมาเยือนประเทศไทยคะ แฟนๆวอลเลย์บอลหลายท่านน่าจะรู้น่าจะทราบกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกหรือว่า VNL ในสนามที่ 2 แบบต่อเนื่อง ต้องขอบคุณแฟนๆวอลเลย์บอลในประเทศไทยมากๆนะคะ ที่เป็นเจ้าภาพที่ดีในการจัดการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นวอลเลย์บอลเนชั่นลีกหรือแม้แต่ World Championship การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกที่ผ่านมาที่เราเป็นเจ้าภาพใหญ่เลย การที่แฟนๆวอลเลย์บอลไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพที่ดีแบบนี้เราเลยได้จัดเป็นเจ้าภาพการแข่งขันในแต่ละปีของทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆที่อยู่ในฐาน FIVB รองรับค่ะ การที่เราเป็นเจ้าภาพเนี่ยมันมีข้อได้เปรียบหลายอย่างนะคะ เราได้เล่นในบ้าน เรามีกองเชียร์ในประเทศไทยของเราทำให้ผลงานของทัพสาวไทยเนี่ยอาจจะออกมาได้ดีกว่าที่คิด รวมถึงถ้าเราเป็นเจ้าภาพในสนาม final หรือสนามที่ FIVB ออกกฎว่าโอเค ถ้าคุณเป็นเจ้าภาพเนี่ยคุณก็จะได้เข้าไปอยู่ในรอบ8ทีมสุดท้ายแบบอัตโนมัติ คือข้อได้เปรียบของการเป็นเจ้าภาพเนี่ยมันค่อนข้างเยอะรวมถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสร้างความสุขให้กับแฟนๆวอลเลย์บอลในประเทศไทยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ การที่เราเป็นเจ้าภาพที่ผ่านมานะคะพูดได้เลยว่า FIVB เขา ยกย่องเราเลย ไม่ว่าจะเจ้าภาพ VNL หรือว่าเจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเนี่ยเราเป็นเจ้าภาพที่ดี เราเป็นศูนย์กลางของวอลเลย์บอลในทวีปเอเชียอันดับต้นๆ เราเป็นศูนย์กลางของวอลเลย์บอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คือมันไม่ใช่เล่นๆกับการที่เราได้เป็นเจ้าภาพนะคะ ครั้งนี้เราหวนกลับมาเป็นเจ้าภาพ VNL วอลเลย์บอลเนชั่นลีกอีกครั้ง แฟนๆหวังนะคะ ว่าอยากให้เราเนี่ยเป็นเจ้าภาพทุกปี ย้ำนะคะ ถ้าเรายังอยู่นะ เราก็จะได้เป็นเจ้าภาพค่ะแต่ถ้าเรา เกิดแบบโอ้โหพลาดท่าตกชั้นขึ้นมา อันนี้การเป็นเจ้าภาพมันก็ไม่เหมาะไม่ควรนะคะ คือเรียกได้ว่าก็ไม่ต้องเป็นก็ได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกต่อไปเนี่ยแอดว่า สมาคมก็คงเล็งเห็นแล้วค่ะ ว่าระบบของทีมระบบของเกมในแต่ละปีเนี่ยเราก็ต้องเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เพื่อรักษามาตรฐานของทีมชาติไทย แต่ละทีมที่มาเยือนในประเทศไทยเนี่ยเอาตรงนะคะ คัดสรรนะ ไม่ได้แบบสุ่มนะคะ คัดเลย คัดว่าทีมไหนจะได้รับฐานแฟนคลับจากแฟนๆวอลเลย์บอลเนี่ยเพิ่มมากขึ้นหนึ่งเลยเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นบราซิลนะคะ ทีมบราซิลเนี่ยถ้ามีการจัดแข่งขันวอลเลย์บอลในประเทศไทยเนี่ยบราซิลกาบี้เนี่ยจะเป็นหนึ่งในประเทศที่ได้มาประเทศไทยประเทศแรกๆเลยด้วยซ้ำสองก็ ไม่พ้นญี่ปุ่นแหละค่ะ 3 ก็อาจจะไม่พ้นอิตาลีแหละค่ะ แล้วก็นอกนั้นก็ทีมอาจจะก็รอดู FIVB กันไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่รู้ว่า VNL ปีนี้ จะมีทีมเดิมหรือไม่ อาจจะไม่มีบราซิลแล้วก็ได้ อาจจะไม่มีญี่ปุ่น หรืออาจจะไม่มีอิตาลี เลยอยากมาซาวเสียงแฟนๆวอลเลย์บอลสักเล็กน้อยค่ะ ว่าอยากให้ประเทศไหน ทีมไหนมาเยือนประเทศไทย ยังเอาบราซิลอยู่อีกไหม ยังเอาญี่ปุ่นอยู่อีกไหม ยังเอาอีโกนูอยู่อีกไหม หรือเอาประเทศไหน ยูเครนไหมล่ะ หรือยังไง จีนไหมล่ะ หรือโปแลนด์อีกไหม หรือยังไง ฝรั่งเศส บัลแกเรีย แคนาดาไหม เยอรมนีไหม โดมินิกันไหมอ่ะ ในบรรดา 18 ทีม อยากให้ทีมไหนมาเยือนไทย แฟนๆไทยอยากต้อนรับนักกีฬาประเทศไหน เดินเข้าสนามแบบ เอาเรียกได้ว่าแบบจับมือได้เลยอยากให้แฟนๆวอลเลย์บอลเตรียมตัวให้พร้อมนะคะสำหรับการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกเราจะเริ่มต้นประมาณปลายเดือนพฤษภานะคะ ไปจนถึง กลางเดือนกรกฎาคมการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกเนี่ยจะมีประมาณ 1 เดือนนิดๆเนี่ยนะคะ ตีง่ายๆก็คือเดือนครึ่ง เป็นการแข่งขันแบบวนไปแต่ละประเทศนะคะ สาวไทยก็ไม่ได้อยู่แค่ประเทศไทยนะคะ ก็วนไปตามเจ้าภาพ 3 สนามรวมถึงสุดท้ายถ้าเราได้เข้ารอบ final ก็ไปสนาม final สนามที่ 4 ค่ะ ถ้าถามแอดนะคะ อยากให้ทีมไหนมานะ แอดอยากดูทีมเก่งๆ รู้สึกได้ว่าอยากดูทีมเก่งๆ มากๆ อย่างแบบอยากดูอิตาลี ถึงแม้ว่าอิตาลีจะแข่งกับใครแล้วได้แบบ 3-0 อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังอยากดูเทคนิคต่างๆของอิตาลีในแต่ละปีนะคะ ว่าจะมีนักกีฬาคนไหนเข้ามาใหม่ จะมีเทคนิคการเล่นสไตล์การเล่นแบบไหนเข้ามาใหม่ อีกทีมหนึ่งก็คือ อยากเจอบัลแกเรียค่ะ ถ้าบัลแกเรียมาในปีนี้บัลแกเรียเปลี่ยนโค้ชและโค้ชมหาโหดมาก โค้ชแบบโอ้ระดับตำนานเลยนะคะ ก็อยากดูว่า บัลแกเรียจะเป็นยังไงในปีนี้ ทีมที่มาในประเทศไทยนะ ส่วนใหญ่จะต้องเป็นทีมที่แข่งขันกับไทยด้วยนะคะ ย้ำนะ ทีมที่มาในประเทศไทยส่วนใหญ่จะเป็นทีมที่แข่งขันเป็นคู่แข่งกับประเทศไทย ดังนั้นอยากให้ใครเป็นคู่แข่ง อยากให้ใครมาประเทศไทยเม้นเล่าสู่กันฟังได้เลยค่ะ แล้วมารอดูกันอีกไม่กี่เดือนจะประกาศแล้วว่าใครจะได้มาประเทศไทยในสนามที่ 2 VNL Volleyball Nations League 2026 ค่ะ